สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ เราเดินทางกันถึง เก้าสิบเจ็ด อี พี แล้ว วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆ เรามีไม้ชนทั้งหมด ยี่สิบ รายการ สวยๆมาเลยนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติม หรืออยากดูสอบถามองค์ไหน สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ ได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่าจาก อี พี ไหน รายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆไปเลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มครับพี่ๆ พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งดีกว่าครับ รายการที่หนึ่งของเราจะเป็น เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรปี สองพันห้าร้อย ครับตรงนี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรปี สองพันห้าร้อย นี่ครับ ทำอย่างนี้เลย สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับหลวงพ่อโสธรปี สองพันห้าร้อย นี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ รายการที่หนึ่งหลวงพ่อโสธรปี สองพันห้าร้อย องค์นี้เอาไปในราคา ห้าร้อย บาทห้าร้อย บาทเลย ห้าร้อย บาทห้าร้อย บาทแบบนี้นะครับ รายการที่สอง รายการที่สองจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับองค์นี้ เหรียญหลวงพ่อโสธร <coughs> นี่ครับ เป็นโสธรกรมตำรวจนะครับองค์นี้ นี่ครับแบบนี้เลย นี่ครับพระครูโสธร ปี สองห้าสามแปด ครับองค์นี้ นี่ครับเป็นแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ แปดสิบ ปีกรมตำรวจ พร้อมเลี่ยมครับองค์นี้ เลี่ยมพร้อมแขวนเลย รายการที่สอง หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจองค์นี้ออกไปในราคา ห้าร้อย บาทห้าร้อย บาทเลย ห้าร้อย บาทห้าร้อย บาทแบบนี้นะครับ ต่อไปรายการที่สาม รายการที่สามจะเป็นอาจารย์เป่งนะตรงนี้ เป็นอาจารย์เป่งบุญยืน นี่ครับแบบนี้เลย นี่ครับอาจารย์เป่ง สวยๆแบบนี้นะครับ นี่เลย นี่ครับอาจารย์เป่งแบบนี้เลยนะครับ รายการที่สามอาจารย์เป่งองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับ ต่อไปรายการที่สี่ รายการที่สี่จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะครับองค์นี้ เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับมือชัดๆนี้เลยนะครับ นี่ครับมือสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับ หลังแบบนี้เลย นี่ครับวัดประดู่ชิมพี สวยๆแบบนี้เลย รายการที่สี่หลวงปู่ติดตาหลวงปู่โต๊ะองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับ ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวยครับองค์นี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกลวยวัดโฆสิตาราม นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับหลวงพ่อกลวย นี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่ห้ารูปหล่อหลวงพ่อกลวยองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับ ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกจะเป็นพระกิ่งครับองค์นี้ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อบุญมาหลวงปู่บุญมาครับองค์นี้ นี่ครับ กิ่งหลวงปู่บุญมา มารสะดุ้งนะองค์นี้ ครับกิ่งของหลวงพ่อบุญมา เป็นกิ่งก้นทองนะองค์นี้ นี่ครับหลวงปู่บุญมา นี่ครับ รายการที่หกกิ่งหลวงปู่บุญมาองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเป็นปิดตาหลวงปู่นาคครับองค์นี้เป็นปิดตาหลวงปู่นาคเนื้อเมกะพัดครับองค์นี้ นี่ครับปิดตาเมกะพัดหลวงปู่นาค วัดห้วยจระเข้ครับองค์นี้ นี่ครับปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ เลี่ยมพร้อมแขวนครับตรงนี้ รายการที่เจ็ดปิดตาและเมกะพัดหลวงปู่นาคองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับ รายการที่เจ็ดครับ ต่อไปรายการที่แปด รายการที่แปดจะเป็น หลวงปู่หลวงพ่อหลวงสิงห์ดำครับตรงนี้ เป็นหลวงพ่อหลวงสีลิงดำ นี่ครับเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำเลย เป็นลูกแก้วนะตรงนี้เป็นลูกแก้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำพร้อมพยัญชนะตรงนี้ นี่ครับ ลูกแก้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำพร้อมผ้ายัน นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับ รายการที่แปด ลูกอมลูกแก้วหลวงพ่อฤาษีลิงดำพร้อมผ้ายันองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ ต่อไปรายการที่เก้ารายการที่เก้าจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมพวกนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยสวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้นะครับ รายการที่เก้าเหรียญหลวงปู่เอี่ยมองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่สิบ รายการที่สิบจะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยครับตรงนี้ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวย เป็นหลังหนุมานครับตรงนี้ นี่ครับหลวงพ่อกลวย วัดโคสิตาราม นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับหลังหนุมานครับตรงนี้ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่สิบล็อกเก็ตหลวงพ่อกลวยหลังหนุมานองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับ ต่อไปกันสิบเอ็ด สิบเอ็ดจะเป็นพระผงยาครับองค์นี้ เป็นพระผงยามณีหลวงปู่บุญนะองค์นี้ นี่ครับเป็นพระผงยาหลวงปู่บุญ นี่ครับเป็นสวยแบบนี้เลยนะครับ สวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้นะครับ รายการที่สิบเอ็ดพระผงยาหลวงปู่บุญองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับ ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองจะเป็น พระยอดธงครับตรงนี้ เป็นพระยอดธงเนื้อบุทอง นี่ครับเป็นพระยอดธงเนื้อบุทอง เป็นเนื้อทองเก่านะครับตรงนี้ นี่ครับเป็นส่วนนี้เลย นี่ครับเป็นส่วนนี้นะครับเก่าๆเลย นี่ครับส่วนนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้นะครับ รายการที่สิบสอง พระยอดธงเนื้อบุทององค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับ ต่อไปก็สิบสาม สิบสามจะเป็นเสือหลวงพ่อปานครับตรงนี้ เป็นเสือหลวงพ่อปานวัดคลองดาน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้นะครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้นะครับ รายการที่สิบสามเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาทส่วนนี้นะครับ นี่ครับไปส่วนนี้เลย ต่อไปรายการสิบสี่ สิบสี่จะเป็น เข็มกัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับตรงนี้ เป็นเข็มกัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นี่ครับไปส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้เลยนี่ครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ นี่ครับไปส่วนนี้นะครับ ไปเข็มกัดนะครับตรงนี้ นี่ครับไปส่วนนี้เลย รายการที่สิบสี่เข็มกัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาทส่วนนี้นะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้า สิบห้าจะเป็นเขี้ยวแกะหนุมานเชิญธงครับตรงนี้ เป็นเขี้ยวแกะหนุมานเชิญธง นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย เป็นเขี้ยวนะครับตรงนี้ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับ รายการที่สิบห้าเขี้ยวแกะหนุมานเชิญธงองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาทส่วนนี้นะครับ รายการที่สิบห้านะครับตรงนี้ ต่อไปกันสิบหก สิบหกจะเป็นงั่งทรงเครื่องครับตรงนี้ เป็นพระงั่งทรงเครื่อง นี่ครับ เป็นหัวแหลมนะครับตรงนี้ สวยๆแบบนี้เลย นะเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นงั่งโบราณนะตรงนี้ นี่ครับ เป็นงั่งโบราณ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ ถ่ายเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบหก พระงั่งทรงเครื่องโบราณองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ ต่อไปกันสิบเจ็ด สิบเจ็ดก็จะเป็นงั่งโบราณเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นหัวทู่ครับตรงนี้ นี่ครับ เป็นงั่งโบราณเหมือนกัน นี่ครับ ไปสวยแบบนี้เลย เก่าๆครับตรงนี้ นี่ครับ สวยๆเก่าๆเลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบเจ็ด พระงั่งโบราณองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทเหมือนกันหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทหกร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับ นี่ครับ ต่อไปรายการสิบแปด สิบแปดจะเป็นประหลัดขิกครับตรงนี้ เป็นประหลัดขิกไม้งิ้วดำ นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เลย สวยแบบนี้เลย รายการที่สิบแปดปลัดขิกไม้กุดำองค์นี้เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย รายการสิบแปดครับ ต่อไปกันสิบเก้า สิบเก้าจะเป็นลกแมวครับตรงนี้ สิบเก้าจะเป็นลกแมว นี่ครับเป็นลกแมวเลยนะครับสวยแห้งๆเลย นี่ครับแห้งๆสวยๆนะครับตรงนี้ เครื่องรางชั้นดีนะครับเครื่องรางนำโชคลกแมว นี่ครับ แห้งๆสวยๆนะครับ รายการที่สิบเก้าลกแมวอันนี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทแบบนี้นะครับสวยๆอย่างนี้เลย เลี่ยมพร้อมแขวนเลยนะครับตรงนี้แห้งๆเลย นี่ครับ ต่อไปรายการยี่สิบ ยี่สิบจะเป็น เป็นนี่ครับ กะลาตาเดียวแกะราหูครับตรงนี้ เป็นกะลาตาเดียวแกะราหู เก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเก่าแกะราหูสวยๆเลย นี่ครับ สวยๆเก่าๆนะครับตรงนี้ นี่ครับ รายการยี่สิบกะลาตาเดียวแกะราหูองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทเลย แปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทสวยแบบนี้นะครับ นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับสวยแบบนี้นะครับ <coughs> นี่ครับสวยแบบนี้เลย เป็นกะลาตาเดียวนะครับตรงนี้ แปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทแล้วกันยี่สิบนะครับ ก็จบแล้วยี่สิบรายการที่นำให้พี่ชมกันวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติมอยากสอบถามองค์ไหน สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า สี่ ได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้า สี่ ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุย เข้ามาต่อรองราคากันได้นะครับ องค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับ หรือพี่ท่านไหนท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหน รายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มครับพี่ๆ พระทุกรายการของเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับ สำหรับคทาแหล่งรวมพระบ้าน อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ